เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรม ตรุษจีนนะครับผม ใครก็สามารถกดรับได้นะครับ นี่ เพราะว่าวันนี้วันที่ 27 นะ แจกครบหมดแล้วนะครับ กดรับได้เลยนะ ก็จะได้ของตามด้านล่างนี้นะ แพลตินัมฐานนะครับ แล้วก็รูปภาพของโซนิกนะครับ แล้วก็ได้ costume นะ costume นี้มันสวยนะครับ เป็นซากุระนะดูดิ วิ่งแล้วมีแสงด้วย อ๋อ อย่างเท่ <laughs> แจกฟรีนะครับ ใครที่อยากได้ชุดแฟชั่นนะ ก็มากดรับกันได้นะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかっただろうがな。
ไหนดูดิ เหมือนว่าถ้าเปิดรูปภาพแล้วมันจะเพิ่มพลังด้วยนะครับ ใช้ไปก่อน เสียดายนะ น่าจะเป็นของร่าง2นะครับ อ๋อ นี่ เราก็เปิดให้หมดเลย อ้าว ไม่บวกพลังเนี่ย อ๋อ คิดว่าบวกพลังด้วย คืออะไรครับ ไม่เคยเหมือนกันนะ เพราะสายฟรีปกติจะไม่ได้พวกรูปภาพพวกนี้หรอก อ๋อ นี่ไง บวกพลังครับ 15,000 โคตรน้อยเลย เท่นะ เดี๋ยวไปดูดิ เหมือนมันแจกรูปปั้นใหม่เหรอ น่าจะใช่นะ เอ้า อ๋อ ไม่ใช่ครับ เป็นรูปปั้นแฟชั่นนะ ไม่มีนะ ไม่เคยได้ บวกอีก 1,300 ครับ อ๋อ แล้วก็เปลี่ยนฐานได้ เอ้า ก็บวกพลังมันนิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณ 20,000 ได้มั้ง แต่ถ้าคนที่มีเติมเยอะๆ แล้วมีชุดแฟชั่นเยอะๆ น่าจะบวกพลังเยอะนะ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ผมไม่ค่อยมีหรอก ชุดเปิด เพราะมันใช้เพชรเยอะนะ อันนี้มันแจกครั้งแรกนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ นอกจากอันนี้ที่ดีนะ แจกเพชรนะครับ วันละ 888 888 888 1 2 3 4 5 6 7 โห 7 วันนะครับ แจกเพชรวันละ 888 นะ ตอนนี้เพชรผมจะ 40,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรับแรงกระแทกนะ เป็นตัวอะไรวะ ไม่ใช่ซอมบี้แมนนะครับ ซอมบี้แมน SSR บวก น่าจะเป็นเซิร์ฟจีนหลักนะ อันนี้จะเป็น ปีศาจ จักระดือยนะครับ จำชื่อไม่ได้ น่าจะเป็นร่าง2นะ อยู่ในนี้หรือเปล่า เป็นสีม่วงอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ยากที่จะกดนะ เพราะว่า ชะตาของพวกเราใช้แค่2ตัวนะครับ ตอนนี้มีตั้ง3ตัวแล้วนะ แต่เหมือนจะโกงนะ เพราะผมเห็นคนใช้อยู่นะ อยู่ไหนวะนะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกันนะ แต่ใจจริงคืออยากกดสีแดงมานะ เป็นสายแทง ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้สักตัวหนึ่ง ทำไมเบาจังอะ 48% อ๋อ ของเลือด อ๋อ 48% ของเลือดก็โกงดิ ถ้าตัวถึกๆก็กันไม่อยู่นะครับ เพราะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ไม่ได้โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์จาก damage เลือดเป็นล้านน่ะ บอกเลย ก็อย่าลืมไปกดรับกันนะครับ กิจกรรมจุดพลุก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยรีวิวเกียโรเกียโรนะครับ หลังจากที่ อัพให้มันเต็มกว่านี้หน่อยนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ